ผู้สร้างคืออะไร ส่วนตัวแล้ว ผู้สร้างก็คือทุกอย่าง มีความเกี่ยวโยงกับทุกๆอย่างบนโลก เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ไม่ว่าจะในโลกนี้หรือทั้งจักรวาล ถ้าถามว่าทำไมถึงเชื่อ เพราะว่าเราเชื่อทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น เราก็เลยเชื่อว่ามีผู้สร้างอยู่จริง มีเหตุและผลของการเกิดและสลายไป ของทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ในขณะที่อยู่ในเส้นทางของความเชื่อ มองเห็นการละวางที่แท้จริง ไม่ใช่การสนับสนุนกิเลส ในนามของการหลุดพ้น ไม่ใช่การขอพรให้ชีวิตเจริญ บนวงจรชีวิตของมนุษย์ ไม่ใช่การชื่นชมการทรมานร่างกายหรือไม่รักตนเอง แต่เป็นการค่อยๆปลดความปรุงแต่งของโลกทีละขั้น ให้สามารถคงอยู่โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา หรือแตกสลายจากเหตุการณ์ในชีวิต ไปจนถึงการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด กลับไปสู่การไม่มีตัวตน สลายไปสู่จุดต้นกำเนิด ผู้สร้างในความเข้าใจของเรา ไม่ใช่บุคคล ไม่มีเพศ ไม่ใช่เทพที่คอยให้พร แต่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต แสงสว่างในความมืดที่นำทางให้เราออกจากความวุ่นวายในจิตใจ และโลกในปัจจุบัน